แล้วถ่ายแล้ว
ตอนแรกดูเหมือนจะไม่ถ่ายนะตอนแรกยิ้มเลย
เอาจัดเร็วๆจัดรายการดีๆ channel
อ้อมดีเจ
ดีเจคนนี้ขอผ่าน
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสกู๊ปเกี่ยวกับ พัทยา
ไอ
อีกแล้วค่ะ
อ๋อเร็วๆมาเร็ว production คนตั้งกล้อง
ทำไมอ่ะ
ใครมายังไม่ได้ถ่าย
เห็นทักทุกวันเลย
นี่ไอเป็ดเนี่ย
เรียกเขาอีเป็ดนี่
อีดอก เอาค่ะ รายการจัดได้เลยค่ะนี่
ไม่จัดทะเลาะไม่มีอารมณ์จะจัด
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่หมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ค่ะได้เดินชนโลกอแล้วค่ะ
ไม่ใช่โลโก้นี่ส้ม เอา
ส้มตำไงครับ
ส้มตำไปสั่งที่ร้าน
ไอเนี่ยดูจะพิจารณากับโลโก้มากเลย
เฮ้ยเห็นท่านล้วงรูปแบบนี้ท่านคิดอะไรหรือเปล่ามะละกอครับ
อันเท่านี้ได้ไหมคะของคุณ
อะไรอันเท่านี้
นี่
เฮ้ย
หนูไม่รู้
เอาลงเอาลงเลยนะ
ทำยังไง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้หลักฐานหลักฐานอยู่นี่ถ่าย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 
เฮ้ย
ทำหลุดถ่ายเลยถ่ายเลย
กูนี่กูนี่กูนี่
ยังไงอ่ะ
หลักฐาน
มันภูเขามันหลุดอ่ะ
ต้องเอาใส่กระเป๋าต้องใส่กระเป๋า
ไม่ใช่ของเพื่อนแล้วอยู่ที่มือใครคนนั้นละ วางเก็บ
ไปเถอะไม่เป็นไรไป
เดี๋ยวต้องมีหน้าคนตั้งกล้องด้วยเอา
วางเก็บ
ว่างมาถ่ายให้ครูหน่อย เกียร์ถ่ายรูป
ดูมันรูปอะไรแต่มันได้เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะ หนูได้ทำมะละกอหัก
อายไหม
หลักฐานเลย
คนไหนคะชี้ตัวผิดค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ แม่
ชี้คนต้องสงสัย
ชี้ต้องสงสัย
นะคะ แล้วก็รายการ โอ้โหน้องหันโค้งทางหน้าตัวเองทำไมเอ้า
อะไร
พิธีกร
ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโซนีดี Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาพบกับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ อันนี้ก็คือมะละกอ ภาษาอังกฤษเรียกว่ามะละกอ ก็มันเป็นพืชที่ว่าผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะครับ ระหว่างพันธุ์ของแอฟริกาใต้กับ ประเทศไทยบ้านเรานี่เองครับผมทำให้มันเลยดู
หลุดง่าย
อ๋อหลุดง่ายครับหลุดง่าย
แทงไม่ได้
แทงไม่ได้แทงแล้วจะหลุดมันอย่าง
แทงแล้วมันจะแข็งแล้วก็หลุด
หลุดเลยครับ
แข็งแล้วก็หลุด
ครับ แนะนำมะละกอแค่นี้ครับ
ถ้าหมถึงนี่หลุดนะคะถ้าหมอย่างนี้หลุดนะคะ
คลิปหน้า
ไปเลย
ถ้าเราจะทำยังไงกับอันนี้คะซัดเข้าปากไหม
เอาไปกินสิครับ
ไม่ปล่อยมุกบ้างดิ
ฮะ
ปล่อยมุกบ้าง
มุกอะไรเหรอกินยังไม่ออก
แถวนี้มันอยู่แค่ทะเลว่าเลย
ได้
โอ้ยคนตั้งกล้องนะคะ
อันนี้นะคะเรียกว่า
อยู่เบื้องหลังค่ะ
อยู่เบื้องหลังค่ะ
เอาดูต่อค่ะ ค่ะนะคะก็จะพาไปต่อนะคะ ที่
เฮ้ย
มะนาวค่ะ
เอเลี่ยนชัด
ถ่ายดู
มันจะกุ๊บอยู่ตรงนี้
ๆ lemon lemon
เลมอนนะคะหรือว่าเรียกว่าลามค่ะโอเคนะคะ
บ้านเราเรียกส้ม
ดูปากราชานะคะมะนาว
มันเป็นแก๊สอ่ะ แก๊สมันออก
นี่นะคะแล้วก็จะทดลองการจุดไฟค่ะ มีแก๊สออกมาด้วย
แก๊สมาจากไหนอ่ะ
แก๊สชีวภาพไง
ลมมันพัดเนี่ย
ครับได้ พิตาพิตาครับเริ่ม เข้าใจแล้ว
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบรายการแค่นี้นะคะ
ว่ามันออกมาได้ยังไงอ่ะ
บ๊ายบาย ดีดี Channel
เพื่อนคุณ24 ชั่วโมงค่ะ